สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาอยู่นี่นะครับ พอดีวันนี้มีธุระจะไปเอามอเตอร์ไซค์ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก็เลยแวะมาขับมาทางถนนพระราม2มุ่งหน้าเข้า ถนน พุทธบูชาครับ ว่าจะไปร้านเพื่อน ก็เลยเจอ ร้านขาย เมี่ยงปลาเผา มีหอยแมงภู่ มีหอยแครง หอยแครง ได้ประมาณนี้ครับ โลละ160บาท อันนี้หอยแมงภู่โลละ60บาท ก็เลยสั่งไปอย่างละโล เขามีบริการลวกให้ด้วย แล้วก็มีผัด หอยลาย ผัดหอยลายถุงละ40บาท เขามีบริการลวกด้วย น้ำจิ้มพร้อม แล้วก็มีนี่ครับ วันนี้ปลานิลเผากับปลาช่อนเผาไม่ขาย แล้วก็มี ปูโลเท่าไหร่พี่ ปูโลละ370แมงดาโลละ130ครับ หอยแครงโลละ150อันนี้โลละ60บาท มีบริการทำให้ด้วย ลวกนึ่ง น้ำจิ้มพร้อม ของพี่เท่าไหร่175ไปเรา ครับมาถึงแล้วร้าน BKK Service รับซ่อมมอไซค์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมรถรับซื้อรถมือสองครับ มอไซค์ปิดไฟแนนซ์ได้หมดครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเสีย
ครับผม
สวัสดีครับ อ่ะซื้อของมาฝาก
ครับ
มีหอยมีแมงภู่ปลายังไม่เผา
ครับผม
นี่ครับเพื่อนๆก็เป็นภาพบรรยากาศภายในครับ ร้านซ่อมอยู่ที่ ซอยพุทธบูชาครับ เยื้องๆกับพุทธบูชาซอย 25/1 ครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆ ใครๆจะขายรถมอไซค์นะครับ ก็ ฝากมาได้ครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ด้านล่างใต้คลิป ร้าน BKK
โดยใช้เครื่องดูด
ใช่
ทันสมัย
อ๋อนี่
เครื่องดูดน้ำมันเครื่อง
เครื่องดูดน้ำมันเครื่องเหรอพี่ตัวนี้
ใช่ไม่ต้อง เปิด
อันนี้
เครื่องถอดยาง
เครื่องถอดยางครับอันนี้ช่างประจำร้านเสียเกียรตินะครับ สวัสดีครับพี่ ทำไมต้องสั่งเครื่องนี้มาพี่
เพราะเดี๋ยวนี้รถ มันจะมีพวกยางเรเดียนไม่มียางใน
อ๋อครับ
ประมาณนี้พวกกรุงเทพรถใหญ่ไม่มียางในมันต้องใช้เครื่องทุ่นแรง
แบบยางใหญ่ๆอะพี่ มัน เหมือนรถใหญ่แล้วมันถอดยาก
ใช่ ใช่
ก็เลยต้องสั่งแบบนี้มามอไซค์ผมเห็นบางร้านนี่เขางัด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 แบบ
ใช่
มันออกยากเนาะ
มันต้องใช้เครื่องทุ่นแรงใช่
ไม่ใช่ใช่ใช่
มันต้องมีพวกนี้มันก็ถอดได้หมดแหละแต่ว่าจะเน้นพวกนี้มากกว่ายางเรเดียน
มันเพื่อความ ครับ ครับ ผมก็นึกว่าพี่จะทำแบบรถใหญ่ด้วยไง ปะยางรถใหญ่เงี้ย
อันนี้ก็ขวัญใจวินมอไซค์เลย
อืมใช่
ใช้เครื่องดูดเอา
เปลี่ยนภายใน5
เราไ
นาที
ม่ถึง5 นาทีด้วยปื๊ดปื๊ดหมดหมดจดแน่นอน
ไม่ถึง 5 นาที ครับ ครับ
ไม่ต้องไปเสียเวลาไขน้ำมันเครื่อง
ครับ
เรา ดูดสิ่งสกปรกออกมาด้วย
ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวน็อตหวานประมาณนี้ขวัญใจวินมอไซค์เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ รวดเร็วไม่ต้องกลัวแบบขันน็อตบางทีเปลี่ยนมอไซค์
ใช่
คันหนึ่งอายุการใช้งาน10 ปีเปลี่ยน 2 เดือนทีหนึ่ง
ใช่ มีรถ เครื่องร้อน
ขันบ่อยๆเกียวหวาน
เครื่องร้อนมาเกียวหวาน
ใช่อันนี้ แนะนำตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆวินมอไซค์เพราะว่ามอไซค์ใช้งานบ่อย
ใช่
เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็บ่อยแต่ถ้าเกิดไปขันน็อตเป็นเกลียวบ่อยๆ
ใช่ครับ หวาน
มันมีสิทธิ์หวานได้
ใช่
ครับเขาก็เลยเน้นใช้งานแบบนี้ครับ
มียังขยะ
อนาคตเสียเกียรติเขาก็จะลงพวกอะไหล่มอไซค์
มีหมดเทคโนโลยี
ใช่
เราร้านเล็กๆแต่
อันนี้เครื่องอะไรพี่ เครื่องคอมวัดเหรอ
API ด็อกเตอร์ลบโค้ดต่างๆเป็นผู้ตู้ยี่ห้อ
อ๋อ มันทำงานเกี่ยวกับอะไรพี่
พวกลบโค้ด
มอไซค์
ใช่ครับผม
เพราะว่ารถทุกวันนี้มันมีสมองกล
ใช่ครับผม
มันไม่เหมือนสมัยเก่าแล้ว
กล่อง
มันมีกล่องไฟกล่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ครับเพราะว่ามันต้องมีเครื่องมืออ่านว่าตัวนั้นเสียตัวนี้เสียใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ครับ
ลบโค้ด
ครับ
คือสภาพกล่องเดิม
ครับ
ก็จะมีพวกยางมือสองมาสภาพสวยๆมาให้
ครับ ยางเปอร์เซ็นต์เหรอพี่
ใช่ยางสภาพดีราคาถูก
ครับ ครับ มอไซค์มือหนึ่งมือสองแล้วก็อยากจะปิดไฟแนนซ์ turn ได้ครับ ก็เสนอมาได้ครับราคาก็เดี๋ยวคุยกันได้ ครับตอนนี้ในร้านก็มี รถอยู่3คันนะครับมีเวฟ2แล้วก็ Honda Skip Honda ครับผมก็ไม่อ่าน นะครับ ร้านตั้งอยู่ซอยพุทธบูชานะครับตรงข้ามพุทธบูชา 25/1 ตรงข้ามเยื้องๆกับหมู่บ้านโรเยล ราชาวดีโอเคครับ โอเคครับ